ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาซ่อม ninebot นะครับ อี เอส ทู กันนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเราได้ทำการตรวจเช็คแล้วก็คือ กล่อง controller มันเสียนะครับดูจาก Error Code นะครับแล้วก็จากที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือเขาไปจอดไว้บริเวณ ใกล้ๆกับระเบียงบ้านนะครับไม่ได้ไว้ในร่มและทีนี้ ตัวน้ำมันไหลออกมาจากจุดชาร์จจุดนี้นะครับก็คือน้ำเข้าในกล่องนะครับทำให้กล่องเสียนะครับซึ่งก่อนหน้าลูกค้าก็ใช้ได้ปกติกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับเพื่อเปลี่ยนกล่อง control กัน ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆทำการคลายน็อตยึด ตัว คอหลักนะครับ จุดบน จุดย่างนะครับเพื่อเอาหน้าจอ นะครับ ตัวแดชบอร์ดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ นี้สายเขาก็จะ เข้าเกลียวไว้ นี้ ไอตัวนี้นะครับใช้คีมหมุนแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ นะครับใช้เป็นคีมปากจิ้งจก นะครับ บิด เขาก็จะมีร่องอยู่ หมุนมาให้ตรงร่อง นะครับ ให้ตรงร่อง เดี๋ยวนะ อ๋อต้องหมุนไปทางด้าน มันยังติดอยู่ หมุนไปทางนั้นก็ติด ครับจากนั้นนะครับให้ทำการ ถอดน็อตที่อยู่ด้านบนนี้ให้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวในส่วนของยึด แบตและก็กล่อง control ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีตัวนี้นะครับ เราหมุนนะครับหมุนให้ตรงกับ ร่อง ของโครง กระบอกนี้นะครับหมุนให้เลื่อนมันจะหมุนนี้ด้านในนะครับเมื่อตรงขึ้นแล้วก็ดึงออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการ ดึงกล่อง control ออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็น ด้านบนเมื่อกี้ที่ ผมยังแกะไม่ออกนะครับ ก็เลยมูฟไปแกะด้านล่างก่อน อ่านี่นะครับ ก็ดึงจุกทั้งบนทั้งล่างออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของเขานะครับ อ่า ก็จะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยว กล่อง control เอาไว้ไหนนะพอเลย กล่อง control ก็จะอยู่นี้นะครับ เหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันอ๋อ นี่นะครับกล่อง control ตัวใหม่ ทีนี้ที่กล่องเก่านะครับ ก็จะมีการ เสียบขั้วเบ็ดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คมุมกล้อง นี่นะครับ ก็จะมีสองเส้นนะครับขั้วเบ็ด ก็จะเป็นกล่องลูกเก่า นี่กล่องใหม่แล้วก็ เสียบขั้วเบ็ดเข้าไปนะครับ มันก็ค่อนข้างจะ เสียบยากสักนิดนึงเพราะว่ามันจะ พอดีพอดี คือสายเขาก็จะเหลือเยอะไม่ได้ครับเพราะมันจะ เกะกะนะครับ เราทำการรีเช็คด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับจะมีสอง สองขั้วนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะทำการ ดูร่องของเขาด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมีร่องตรงนี้เพื่อสไลด์เข้าในกระบอกนะครับ ดูให้ตรงร่องแล้วก็ สายของแดชบอร์ดก็จะแอบมาหลังเบ็ดอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะสไลด์เข้ากระบอกไว้ก่อนนะครับแต่เรายังไม่ยึดน็อตอะไรเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องทดสอบก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ สไลด์ เข้ากระบอก แป๊บนึงนะครับ อย่าอย่าเพิ่งฝืนอย่าอะไรนะครับ คือถ้ามัน แน่นหรือมันอะไรแสดงว่ามัน อาจจะติดอะไรบางอย่างอยู่ นะครับเราก็ หมุนหมุนหา จุดให้ตรงก่อนนะครับ อ๋อนี่มันมาติดน็อตนะครับ น็อตน็อตนี่ต้องเอาออกก่อน เอ้ยเกี่ยวไหมอ๋อนี่น็อตไม่เกี่ยว น็อตตัวนี้ยึดเข้าไปติดติดเข้าไป แล้วก็ดูร่องนะครับ อ่านี่ครับ โอเค แล้วก็ ตอนเราสไลด์กลับเข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็จะให้ อยู่จุดพอดีนี้ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้แบต แบต โอเค ลองดูรูแบตให้ตรงด้วยนะครับ แต่รูแบตตรงแต่ว่า กล่องเรามันยัง ไม่พอดีกันนะครับ นี่อยู่ด้านนี้น่าจะถูกแล้ว อ่านี่นะครับ ตัวจุดชาร์จแล้วก็รู นะครับจะให้ต้องต้องตรงกันอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วเรา <coughs> ผมว่าตอนแรกจะไม่ใส่น็อตก่อนแต่ผมว่า ใส่น็อตไว้หลวมๆดีกว่า นะครับเพราะว่า เขาก็ได้ประประคอง เวลาเราทดสอบมันจะได้ไม่ร่วงไม่หล่น นะครับ อันนี้ของเดิมก็อยู่อย่างนี้ อืม คันน็อตไว้สักตัวสองตัวนะครับ ล็อกเบ็ดกับล็อกกล่อง control ไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเสียบปลั๊กทดสอบก่อน แล้วก็มาล็อกยึด ที่ตรงจุดแบตสักสักตัว นี่นะจุดแบตสักตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ทดสอบต่อดูก่อนนะครับ ครับ ก็ ต่อ dashboard นะครับ dashboard ก็คือตัว จอแสดงผล โอเคครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจแบต แบตหมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตั้งไว้นาน เดี๋ยวลองชาร์จก่อน อ่า นี่นะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เราเปิดไม่ได้เพราะว่าแบตเขาหมดนะครับ จอดไว้นาน แต่จะสังเกตว่าจะไม่มี error เกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มี error เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะสถานะไฟชาร์จปกติ นะครับ ผมก็ทำการชาร์จอะแดปเตอร์เข้าไป นี่ครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบกลับแล้วค่อยชาร์จแบตนะครับ อ่า ครับ นี่ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ error อะไรไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ระหว่าง charger นี่นะครับ กล่อง control ตัวเก่า อ่า นี่ก็รอชาร์จนะครับ เมื่อชาร์จเต็มแล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบ นะครับ เมื่อทดสอบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะอัปเดตแจ้งให้ทางลูกค้าทราบนะครับ ว่าเราได้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ กดไลค์ได้เลยครับ สวัสดีครับ